สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีดังนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนโดยประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยในภาคเหนือ มีการกระจายของฝนมากกว่าบริเวณอื่นๆขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวยังคงต้องรักษาระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในระยะนี้ด้วย สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงพัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเกาะสุมาตรา ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่งในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าพฤษภาคมหกสามหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรามีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นซึ่งจะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับมาดูพยากรณ์อากาศตามรายภาคกันนะครับภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรและสุโขทัยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิ และนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อน ถึงร้อนจัดกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณดังกล่าวด้วยนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยง ในบริเวณ ที่ฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงเดินเรือด้วยความระมัดระวังกรุงเทพมหานคร มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่มีอากาศร้อนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับคาดหมายลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่บาสนนำมา ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านประชาชนสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศหนึ่งหนึ่งแปดสองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสาร อันเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ